สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาทำ vlog หนึ่งวันอีกแล้ว ก็คือไม่ได้ทำคลิปนานมาก วันนี้ก็จะมาทำคลิป vlog หนึ่งวันกับเปิดเทอมเรียนที่2นั่นเองค่ะวันนี้เปิดเทอมวันที่1แล้วนะคะ วันที่1ของเปิดเทอมวันที่2นะ เทอม2เขาจะแต่งตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ ตอนนี้แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อย ก็จะเป็นอันนี้ก็กินข้าวแล้วก็มาทาครีมอีกโอเค แล้วก็ไปโรงเรียนเนาะเจอกันค่ะ มาสวยพอดีหุ่นพอดีเลย เข้ามาแล้ว
มันมีขยะบ่เฮ็ดก็บ่ได้
ใช่ ขอบคุณเจ้าบ๊ายบาย มาเลยจ้า ก็ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็จะของคุณครูนะ ก็จะเอาไปให้คุณป้าเลยนะคะทำให้เขาอยากถอดรองเท้า แบบนึงนะจ้าให้คุณป้าทำให้ก่อน ของคุณครูค่ะ เสร็จแล้วคุณจะไปเข้าห้องน้ำก่อนอุ้ยลูกทรงผมแล้วสิ มา หนึ่ง ขออนุญาต เปิดไฟแป๊บโอเคเห็นไหม ทุกคน คือเราจะมา ทำการเก็บแฟ้มกัน วันนี้การบ้านก็มาเลยแบบการบ้านรู้ไหมการบ้านวิชาอะไรชีวะค่ะ จึ้งมากชีวะคาบแรกเลยการบ้าน วิชาแรกเลยค่ะ เขาว่าเขาจะเปลี่ยนแฟ้ม แบบหนึ่งนะ อันนี้ก็คือ ใบสด9นะคะ วิ บาทเอ้ยบาทเอ้ยบาทเอ้ย นี่เรามี3อันเลยเหรออ๋อเราไปขอครูมา ลอง ก็สร้อย น่ารักมากอุ๊ย สร้อยแบบนี้เหรอ เราก็สามารถโคบแบบ ฟิลนางเงือกนางใจได้ คิดออกได้เลย มีแทนติดด้วย เราจะเอาพวกนี้ไปไว้ไหนดีอ่ะ แป๊บนึงนะทุกคน แกะก่อนเราจะเปลี่ยนแฟ้มเราจะไม่ใช่ แต่ถ้าเราแกะอันเนี้ย มันแกะไม่ออกค่ะทุกคนเขาจะเปลี่ยนยังไงทีเนี้ย ไม่อยากเปลี่ยนมากเลยแต่ว่า มันไม่ออกให้อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะ อุ๊ย ขออนุญาตเก็บนะ เนี่ยทุกคนปกติเขาจะใช้แฟ้มเนี่ย ใช้แฟ้มอันเนี้ยแบบสะสม งาน เราจะเปลี่ยนแฟ้ม อ๋อพวกตารางนี้เอาไว้นี้ก่อน เอาแฟ้มเก่าใส่นี่แหละแต่ว่า ใส่ไว้นี่แหละ ไม่ต้องเอาออก แล้วก็ใบสะเดาะเก้า สมุดได้มาเยอะมากค่ะทุกคน เล่มบาง15แล้วก็เล่มใหญ่4เล่มค่ะ แฟ้มเขาก็จะเก็บไว้ตรงนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวให้ดู นี่โต๊ะเนี้ยเลย รกนิดนึงก็ไม่รกมากเลย ใช่ไหม เป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะทุกคน โอเค เสร็จแล้วก็ประมาณนี้ได้ดู นี่ เก็บไว้ทับไปแบบนี้แหละ อุ้ยรกมากมันจะเครื่องสำอางทั้งนั้น เราจะมาสโลเกตให้ดูเลย วันนี้เราได้เกรดดีมาก ทั้งโต๊ะรกมาก นี่ค่ะทุกคนเกรดเรา ภูมิใจมากค่ะทุกคน เทอมแรกแล้วนะเนี่ยม.5 เทอมแรกค่ะทุกคน ไม่ได้ ดีใจอ่ะ ได้เกรด 3.68 ค่ะ ก็คือว่าเก่งนะ มาจะนับเลข4ให้ดู 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 เลข44ค่ะ แล้วก็เลข3 1 2 3 เลข3 2 แล้วก็ 3.51 แล้วก็ 2.51 ค่ะ ได้เกรด 3.568 โอ้ได้เกรด 3.68 นะคะทุกคน จากเกรดเฉลี่ยเรา 3.28 ตอนนี้มาเกรด 3.68 แล้วค่ะ เก่งมากแล้วเทอมนี้ก็ต้องทำให้ได้ใช่ไหมเทอมนี้ก็ต้องช่วยให้ได้เหมือน ให้มันมากกว่านี้ให้ได้เนาะ คลิปเราก็จบลงแล้วนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ก็ไม่ได้อะไรมากเหมือนเดิมเช่นเคยเนาะก้าวไปแล้วนะคะ บ๊ายบายขอบคุณค่ะ ขอไปทำการบ้านชีวะก่อน เหลือแค่วาดรูปแล้วก็ระบายสีจะระบายสีพรุ่งนี้นะคะน่าจะไม่มีสีค่ะ โอเค ขออนุญาตไประบายสีเอาวาดรูปก่อนนะคะ เจอกันค่ะ บ๊ายบาย